สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรากลับมากับอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่จะมาแก้ไขและก็ตอบโจทย์นะครับ กับใครสักคนที่ตอนนี้เริ่มขยับขยายนะครับ มาใช้บ้านหรือใช้สถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นออฟฟิศเล็กๆนะครับในการทำงาน นั่นก็คือเจ้าตัว Digital door Lock หรือบานประตูเลื่อนอัจฉริยะนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เรามีบานประตูรุ่นนี้ที่น่าสนใจมากๆ มาจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์อย่าง Lazada นะครับ ผมได้มา สามพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ที่เราสั่งมาเพื่อให้ match กับประตูเข้าออฟฟิศของเราเนี่ยนั่นก็คือเป็นประตูกระจกเป็นประตูบานใหญ่ๆ แต่ว่าจะมีขอบอลูมิเนียมนะครับกล่องใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านข้างก็จะบอกให้รู้เลยนะครับว่ารุ่นนี้ใช้ในการทำอะไรได้บ้าง มาดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเป็นจังได พอเปิดมาปั๊บนี่นะฮะก็จะมีคู่มือมาก่อนเลยครับ คู่มือของเขานะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเหมือนผู้ขายเนี่ยจะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะ สามารถทักเข้าไปถามคนขายได้ ตรงนี้ก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อจะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ที ที Lock อันนี้เขาระบุชัดเจนนะครับว่าใช้กับ Apple iOS แล้วก็ Android ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะมีคู่มือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะสลับของเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็นตัวคำสั่งเสียงนั่นเอง เวลาเราสแกนเนี่ยมันจะมีคำพูดว่าโอเคแล้วล็อกนะ อะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีคำสั่งนะครับ ให้มันกลับไปเป็น Factory Setting หรือ Reset ใหม่ล้างเหมือนเครื่องแกะใหม่นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับก็จะมีตัว Scramble Pin Code นะครับในการป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูลหรือถูกสแกม ตัวนี้ก็จะมีการตั้งรหัสฉุกเฉินเอาไว้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Technical Parameter หรือข้อมูลนะครับ ให้รู้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไร ถัดมาฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีกระดาษตัวนี้อย่าทิ้งนะครับ มันจะมีขนาดเท่ากับตัวเครื่องหลักที่จะอยู่ตรงบานฝั่งประตูที่จะผลักนั่นเองนะครับ มันจะมีเขียนตัวหนังสือไว้นะครับว่า drilling เนี่ยก็คือให้เอาสว่านเจาะ หาสว่านรูที่มันเท่าๆกับรูอันนี้นะ แล้วก็แหย่เข้าไปในตำแหน่งตามนี้ทั้งสองอันบนล่าง พอไปทาบเสร็จปุ๊บก็เจาะสว่านตามรูนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันตรงกลางจะเห็นว่ามันจะให้เราเจาะรูค่อนข้างใหญ่ ตรงนี้จะเอาไว้สำหรับร้อยสายแพรเข้าไปนั่นเองครับ เพื่อให้มันทะลุไปอีกฟากหนึ่งของเจ้าตัวบานเฟรมประตู แต่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ การเจาะใหญ่ขนาดนี้อาจจะไปโดนตัวแผ่นกระจกในตัวเฟรมหรือเปล่า ถัดมาครับ ก็จะมีกระดาษแบบเดียวกันแต่เป็นแผ่นเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อก ซึ่งเจ้าตัวล็อกตัวนี้จะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเขียนไว้ว่าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าใช้สกรูเอา ไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีการเจาะนะจ๊ะ แต่เหมาะกับการใช้กับเจ้าตัวที่เป็นเฟรม หรือเจ้าตัวประตูที่เป็นไม้นะครับ อันนี้จะใช้ในกรณีที่ประตูของเราอ่ะมีความหนาไม่มากพอที่จะยึดตัวยึดนะครับ หรือว่าจะแซะร่องที่จะยึดตัวยึด แต่ถ้าเกิดเราไม่มีเราเอาตัวนี้เป็นตัวยึดก็สามารถทำได้ครับ ตัวบานที่จะเป็นตัวล็อกตัวด้านหลัง ตัวนี้จะมีสองชิ้นนะครับ จะมีด้านหน้ากับด้านหลัง ตัวด้านหลังเนี่ยจะต้องเสมอกันเพื่อให้มันล็อกกันแบบนี้นะครับ อันนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องดีกว่าครับ ถ้าเรามองให้ดีเนี่ยตัวนี้จะเป็นผิวพลาสติก ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการ เอาไว้สำหรับสแกนนิ้วนะฮะตัวนี้จะเป็นกิ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว key function ด้วยนะเข้าไปตั้งค่าให้มันล็อกอัตโนมัติหรือไม่ล็อกอัตโนมัติส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสั่งให้มันล็อกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสั่งการ์ดนะครับเอาการ์ดมาแตะบริเวณนี้มันก็จะติดเลยพอเมื่อเราใส่ถ่านเข้าทำงานแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลแล้วก็ตัวเลขขึ้นมาให้เรากดนั่นเองครับด้านบนก็จะมีสติ๊กเกอร์ต่างๆตัวนี้ไม่ต้องลอกออกนะครับเก็บเอาไว้ได้เลยสำหรับการเป็นพื้นที่การโชว์ข้อมูลอันนี้ไม่แนะนำสำหรับบ้านที่อยู่ตากแดดตากฝนนะอันนี้จะพังนะอันนี้บอกไว้ก่อนในขณะเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีขอบสีทองบางรุ่นจะเป็นสีดำนะบางรุ่นเป็นดำล้วนเครื่องไม่ใหญ่นะนี่เทียบกับฝ่ามือ ใหญ่กว่ามือถือนิดหน่อยถัดมาครับตรงตูดของเขาเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีช่องตรงนี้เอาไว้สำหรับการชาร์จไฟเข้าไปฉุกเฉินนั่นเองครับตรงนี้เอา power bank เสียบได้เลยเสียบไปสักระยะหนึ่งก็จะสามารถทำการปลดล็อกบ้านได้ตามปกตินั่นเองครับถัดมาครับก็จะมาในส่วนของเจ้าตัวเครื่องด้านหลังเวลาเพื่อนอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะหมุนมันเบาๆเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาแบบนี้ให้เราส่วนของตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่าน เอ เอ นะครับถ้าเพื่อนๆดึงลงมา ก็จะเห็นว่าเป็นที่ใส่ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนใส่ถ่านชาร์จได้ไหมใส่ได้เครื่องมันมาแบบนี้แล้วก็มีตัวนี้นะครับคือตัวสายแพรแต่เดี๋ยวตัวสายแพรนี้มีความสำคัญมากห้ามให้ขาดนะจ๊ะถัดมาครับก็จะมีอีกหนึ่งแท่งนะครับขึ้นมาเป็นสีดำตัวนี้จะใช้ไม่ใช้ก็ได้ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าด้านหนึ่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูเจาะมาเพื่อไอ้ตัวแทงเข้าไปแล้วก็จะมีเดือยง้างขึ้นมาทำให้มันล็อกนั่นเองถัดมาครับฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามีถุงๆมาให้นะครับข้างในนี้ก็จะมีหัวน็อตนะครับ เอาไว้ให้เราสำหรับทำการยึดกับเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ อันที่สองครับก็จะเป็นหัวน็อตอีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้อาจจะใช้กรณียึดพวกนี้นะครับถ้าจำเป็นนะครับหรืออาจจะต้องใช้กับตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีตัวยึดแมนนวลมาให้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีแปะเย็นๆอันนี้คือเอาลอกได้นะครับอันนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับเสร็จแล้วคุณก็เอาตัวน็อตสี่ตัวนี้ทำการยึดน็อตสี่มุมตรงนี้จะเหมือนจะมีแม่เหล็กอยู่แม่เหล็กเนี่ยจะอยู่ข้างบนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาติดตั้งเนี่ยแนวนี้ เอาตัวแม่เหล็กขึ้นข้างบนแต่ว่าตัวแม่เหล็กมันจะอยู่ข้างในนะครับแต่หลักการก็คือเฟรมรูนี้กับไอตัวเดือยที่ยื่นมาต้องพอดีเป๊ะต้องกะดีๆนะครับสองอันนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมตัวแม่เป็นหลักก็คือไอ้สองตัวนี้นั่นแหละครับที่มันประกบกันอยู่ตัวนี้จะเห็นได้ว่าตรงปลายของเขาเนี่ยจะมีบากๆเอาไว้สองอันนะครับเพื่อให้เราเอาลูกหนูตัดทิ้งนั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวการ์ดซึ่งตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับการแตะและเข้าบ้านนั่นเองครับการ์ดตัวนี้คุณสามารถซื้อในร้านของเขาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มาสองอันวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับการใช้งานในบ้านพื้นฐานอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวชุดไขควงนะครับจาก Xiaomi นะครับใครสนใจนะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ละกันแต่ก่อนอื่นที่จะใช้ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับมันจะต้องทำการขันน็อตออกตรงนี้นะจ๊ะหัวกับท้าย พอเมื่อขันน็อตตรงหัวแล้วก็ตรงท้ายนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถดึงแผ่นเหล็กนี้ออกมาตรงๆได้เลยครับ ข้างในไม่มีอะไรเลยเป็นกล่องปิด โดโดมาใหญ่ๆแค่นั้นเอง ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับตัวนี้เป็นโลหะที่คุณจะต้องยึดน็อตตรงนี้และตรงนี้นะครับเข้าไปกับตัวประตูซึ่งก็จะมีถุงน็อตมาแบบนี้พอตัวนี้ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องสังเกตนิดนึงนะครับเจ้าตัวรูตรงนี้มันจะต้องตรงกับฝั่งนี้เท่านั้นฮะได้ขยับเลยนะฮะบอกไว้ก่อนเพราะมันจะล็อกไม่เข้านะครับพอเสร็จแล้วเรายึดจะเห็นได้ว่าด้านนี้กับด้านนี้จะสั้นยาวไม่เท่ากันสังเกตนะครับตัวล็อกก็เช่นเดียวกันแสดงว่าด้านสั้นเนี่ยต้องอยู่ด้านบน ด้านยาวต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นบานประตูนะครับเปิดปิดแบบนี้นะครับตรงด้านแคบนี่คือตัวสันของประตูนะครับเอาตัวนี้เข้าไปแปะ ขอบประตูด้านที่ชิดกับประตูอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ได้เลยถ้าเป็นกรณีประตูสไลด์ชนกันสองบานนะครับชนกันอันนี้ก็สามารถเอาตัวหนึ่งเป็นตัวกดรหัสอีกตัวหนึ่งเป็นตัวล็อกมันก็จะทำการบานยื่นออกไปปั๊บแล้วมันจะช่วยล็อกใช้สว่านกับใช้ไขควงพอแล้ว ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นบานประตูไม้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เพื่อนๆอยากให้มันล็อกเข้าด้านข้างเหมือนกับประตูลูกบิดทั่วไปสามารถเอาตัวนี้ไปติดตั้งแทนที่ได้เลยนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้แปะตรงสันของมันได้เลยและต้องให้รูเนี่ยมันตรงกัน ไม่อย่างนั้นมันจะต่อไม่ได้นั่นเองครับคราวนี้มาดูนะครับในส่วนของตัวเครื่องจะเห็นว่าเครื่องมันติดกันเป็นแตงเมแบบนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะครับไม่ต้องงงครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสไลด์ตัวที่เปิดฐานออกมาเนี่ยมองไปตรงนี้ครับมันจะมีน็อตตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัวตรงกลางครับให้ทำการขันน็อตตัวนี้ออกมานั่นเองครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่ขันจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะขันจากสี่ตัวด้านข้างนี้ก็สามารถทำได้ครับมันจะมีน็อตนะครับด้านฐานเนี่ยทั้งสี่ตัวให้ทำการไขตัวนี้ออกมาก่อนเลยครับ เพราะเมื่อตอนนี้เราขันน็อตทั้งสี่จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการยกตัวเครื่องตรงๆออกมา แต่พอยกมาต้องระวังนะครับตรงนี้มันจะมีสายแพรอยู่นั่นเองเห็นไหม อย่าดึงแรงอย่ากระชากแรงนะเดี๋ยวมันขาดนะครับเสร็จแล้วให้ทำการค่อยๆดึงขึ้นมาก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพินสีเงินๆนะครับมันจะต้องเอาไอ้ตัวนี้ไปซุกแต่ในขณะเดียวกันสกอตเทปตัวนี้เราต้องเลิกเลิกมันขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะตัวนี้เอาไว้แปะคอมข้างบนอีกทีหนึ่ง ในขณะเดียวกันสายแพรตัวนี้ sensitive มากนะครับแล้วมันไม่ว่าประตูคุณจะหนาแค่ไหนไอ้สายแพรตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมครับ ซึ่งจะเห็นว่าสายมีความยาวพอสมควรในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี slot pin อยู่สองตัวหน้าตาเหมือนกันเลยวิธีการนะครับก็คือมันจะเป็นตัวบานล็อกสีดำถ้าเรากดหรือยกขึ้น มันก็ถึงจะดึงไอตัวไส้ขาวได้เพราะฉะนั้นตัวหัวพินต้องระวังเสียหายขาดนะครับเวลาใส่ต้องทำการง้างขึ้นก่อนแล้วทำการยัดใส่ให้สุดแล้วก็ปิดนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะทำงานเหมือนกันก็จะมีสกอตเทปตัวเมื่อกี้เนี่ยแหละครับมาแปะอยู่เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมานั่นเองตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วตัวนี้จะเห็นว่ามีลำโพงด้วยนะครับมุมนี้ซึ่งลำโพงตัวนี้จะเอาไว้สำหรับพูดนะครับหรือเป็น voice order prompt นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีเสียงออดด้วยนะส่วนถัดไปนั่นก็คือตัวนี้ครับตัวนี้เราเห็นว่าจะมีน็อตตรงนี้นะครับสีขาวจากฐานที่เราถอดมาให้เราทำการขันออกได้เลยครับ พอเมื่อถอดออกมาแบบนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจริงๆมันคือฐานของเจ้าตัวเก่าที่เราถอดไปเมื่อสักครู่ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวหน้ากากที่ใช้ในการกด ซึ่งส่วนนี้จะอยู่นอกบ้านเสมอนะครับ ส่วนเจ้ากล่องสีดำตัวนี้จะอยู่ในบ้านเสมอนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เห็นว่ามีน็อตทั้งหมดสี่ตัว นี่เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ทำการขันน็อตตัวนี้ออกมาด้วยจ้ะ โอเค ตอนนี้เราเอาน็อตออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดฝาออกมาเลยครับ ก็จะพบว่าข้างในจะมีแผงวงจร ตรงนี้จะมีที่ใส่พินสีขาวเหมือนฝั่งนู้นเลย ต้องทำการง้างเปิดขึ้นมา แล้วเอาสายพินเสียบเข้าไปข้างใน แล้วค่อยทำการปิด แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ทำการงัดมันขึ้นมานะครับ มันจะยัดไม่เข้า และสายพินจะพังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังที่สุดแล้วครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการประกอบเพื่อทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันอย่างชัดๆก่อนนะ แต่เพื่อให้พวกเราเห็นกระบวนการและกลไกการทำงานรวมถึงแอปพลิเคชันก่อน เดี๋ยวเป็นผู้เสี่ยงตายทดสอบให้ก่อนเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเลย เอาแผ่นนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆไปทำ เอาไอ้พวกที่เป็นแผ่นเหล็กทั้งหลายเนี่ยไปยึดให้เรียบร้อย วิธีการสังเกตให้เราสังเกตว่าตัวตอนที่มันประกบเนี่ย มันจะมีส่วนที่มันไม่เหมือนกันอยู่บ้างเล็กน้อย อย่าลืมนะครับ ตัวสายแพรนั้นต้องลอดรูตรงกลางออกมาก่อนนะ ห้ามลืมไม่งั้นเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวสายพังเด้อ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะต้องประกบเข้าไปทั้งสี่ด้านให้เข้ามุมนะครับ ถ้าค้นพบว่ามันไม่เข้ามุมแสดงว่ามันผิดฝั่งนะ ซึ่งโดยหลักการจะเอาแผ่นเหล็กไปติดขอบประตูให้เรียบร้อยก่อน อันนี้จะเห็นว่าเราประกบเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาตัวนี้ประกบคืนกลับไปก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็จะต้องร้อยสายออกมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ตอนที่เพื่อนๆเอาไอ้แผ่นเหล็กตัวนี้ไปติดประตูไม้อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ก็ค่อยเอาสายเนี่ยนะครับ มาเชื่อมต่อกันให้เรียบร้อย นั่นแหละครับ เอาสีน้ำเงินนะครับ แหย่เข้าไปในตัวนี้ พอยัดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยทำการปิดล็อกจ้า แล้วก็ทำการประกบไป นี่ฝาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการประกบปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง อ่า ตอนนี้ผมยึดน็อตคร่าวๆไว้แล้ว คราวนี้ผมจะมาลองใส่ถ่าน เอ เอ สี่ก้อนดูนะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ถ่านอัลคาไลน์ก็ไม่ว่ากัน อุ้ยมีเสียงแล้ว เห็นเลยไหมฮะ ตอนนี้หน้าจอติดแล้วครับ ใต้เนี้ยจริงๆมันเป็นตัวเลข Operation fail ก็แปลว่ากดรหัสผิดจ้า คราวนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าถ้าเรานะครับเอามาทำการเชื่อมต่อนะครับกับอุปกรณ์ เดี๋ยวคราวนี้มาดูที่โทรศัพท์มือถือของเรากันดีกว่านะครับ โอเค คราวนี้นะครับเราไปที่โทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปที่ Play Store ครับ เสร็จแล้วทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า ที ที Lock ครับ เป็น Smart Lock นะครับ เป็นรูปมือนะครับ แล้วก็มีตัวแม่กุญแจ กดติดตั้งเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะครับ เพราะเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกด Agree ครับ นี่ครับ ที ที Lock มาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วทำการ Register เลยจ้า คราวนี้นะครับ พอเมื่อเราทำการติดตั้งแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะมีเครื่องหมายแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดเครื่องหมายบวก มันก็จะถามหานะครับว่าจะให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ประเภทไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะไปเชื่อมต่อกับเจ้าตัวอุปกรณ์ door lock ของเรานั่นเองครับ มันบอกว่าให้เราเปิดบลูทูธก่อนเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปดูนะครับ ตัวนี้ต้องไปหาตัว door lock นั่นเองครับ ก็บอกให้เราแตะสักปุ่มหนึ่งนะของตัวเครื่อง หลังจากที่เราทำการกดปุ่มเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันตื่นนะครับ แล้วก็ activate แล้วอย่าลืมเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่ามันกำลังหาอุปกรณ์ประตูใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้มันมีประตูที่มีชื่อว่า ที ที สี่ ห้า แปด หก ซี สาม เอฟ เอ เก้า ซึ่งแต่ละคนอาจจะได้รหัสตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับทำการกดเครื่องหมายบวกไปเลยครับ อ่า ตอนนี้มันบอกว่าการเชื่อมต่อในที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคเลย เสร็จแล้วพอตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าต่างแอปเขานะ ก็จะมาเป็นตัวนี้มีตัวเครื่องหมายแม่กุญแจนะครับ อันที่หนึ่งครับคือ e-key ครับ จะเป็นคีย์กุญแจอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับการส่งให้ใครก็ได้เข้ามาแล้วกดรหัสแล้วก็เข้ามาได้ในนี้ครับ ถัดมาครับเป็น passcode นะครับ ก็คือเป็นรหัสกด ถัดมาครับเป็นตัวการ์ดนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการสแกนลายนิ้วมือหรือ fingerprint นั่นเองครับ แล้วก็มีเจ้าตัวรีโมทอันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็มี authorize admin แล้วก็ถัดมาเป็น record ตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกการเข้าออกนั่นเองครับ แล้วสุดท้าย setting ครับ พอเมื่อเราเข้ามาที่ตัว setting นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่า basic นะ ก็จะบอกข้อมูลพื้นฐาน บอกแบตเตอรี่ด้วยนะ ตัวนี้มี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าชื่อรุ่นอะไร อันนี้เป็นชื่อตัวเครื่องนะครับ จะได้ไม่ไปสับสนและชนกันเนาะ ตัว lock group นะครับ กด lock group ปั๊บ ตัวนี้จะล็อกทุกตัวเลยครับ แล้วก็มี admin passcode นะครับ ถ้ากรณีที่คุณเป็น admin เนี่ย ก็จะสามารถมีการตั้งตัว admin passcode ได้ ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนนะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่นี้ก็จะสามารถตั้งตามที่คุณต้องการได้แล้ว แน่นอนครับ คุณก็เปลี่ยนอีกกี่ครั้งก็ได้ตามที่คุณต้องการ ถัดมาครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อ wireless keyboard นะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม adding ได้นะครับ ตัว door sensor นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่ามีตัว door sensor เพิ่มเติมอะไรบ้างไหม ถัดมาครับ มี remote unlock กรณีที่คุณซื้อรีโมทมาก็สามารถมาใช้งานร่วมได้ Auto Lock หรือการล็อกอัตโนมัติเนี่ยผมก็ตั้งไปเลย เสร็จแล้วในขณะเดียวกันตัวนี้ Passage Mode ก็คือ Passenger นั่นเองครับ คือคนที่สามารถเข้ามาได้กี่ครั้งก็สามารถบอกได้ว่าจะเอาวันไหนช่วงวันไหน ถัดมาครับตัว Lock Sound Lock Sound ตัวนี้เลือกความดังของเสียงได้นะครับ ถัดมานะครับตัว Reset Button นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับการที่จะเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อการล็อกอีกครั้งหนึ่งไอ้ Reset Button เนี่ยก็อยู่ด้านหลังที่เป็นปุ่มเล็กๆ ใกล้ๆกันกับตัวลูกบิดนั่นเองครับ ซึ่งนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับสำหรับ Reset Button ถัดมาครับ Lock Clock นะครับหรือปิดเวลากี่โมงนะครับ อันนี้ก็สามารถ setting ได้เหมือนกันครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวตั้งเวลาเนี่ยคุณสามารถ recheck ได้กับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ เจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะแสดงเวลาตามโทรศัพท์มือถือของคุณได้อยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ต้อง calibrate time calibrate แปลว่าตั้งใหม่ถ้ามันไม่ตรง ตัว daylight saving time setting อ่าก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ถัดมา Diagnosis ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเออคุณต้องการที่จะ setting แก้ไขอะไรยังไงแบบไหนบ้าง ซึ่งอันนี้ไม่ต้องนะครับ ถัดมาครับ Upload Data ครับ เป็นการอัปโหลด Data ผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ทำให้คุณเนี่ยได้ข้อมูลจากเจ้าตัวบันทึกกลับมานั่งอ่านอย่างสบายใจเฉิบครับ Import from another lock นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Import Data มาจากเครื่องล็อกตัวอื่น Firmware Update แต่เห็นได้ว่าตอนนี้เช็คอัปเดตแล้วยังไม่มีตัวอัปเดตนะครับ ถัดมาครับเพื่อนๆสามารถช่วยร่วมมือกับ Amazon Alexa และก็ Google Home ครับ ถัดมา Room Status ครับ ก็จะเห็นว่าคนเข้าไปใช้งานหรือไม่ได้เข้าไปใช้งาน Unlock Notification นะครับ ก็คือแจ้งเตือนว่ามีคนเข้ามานะครับ Scenario Reminder จะเป็นตัวที่จะบอกนะครับว่ามีสมาชิกของเราในบ้านกลับมาถึงบ้านแล้วหรือยัง ในขณะเดียวกันก็จะมี End day without door opening เนี้ยอยู่บ้านโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดบ้านอ่า Force door opening มีใครมากระชากมาเปิดประตูแรงๆหรือเปล่า แล้วก็สุดท้าย low battery แล้วหรือยัง นี่ก็สามารถที่จะ reminder เราได้นะว่า low battery เนี่ยให้แจ้งด้วยแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งหน่อยจะได้ไปเปลี่ยนหรือมีการเปิดประตูกระชากประตูแรงๆเฮ้ยใครไม่รู้โอ้โหอยู่ๆมาเปิดประตูแรงมากๆเลยนะครับเออก็สามารถเช็คได้นะว่าใครเป็นคนเปิดประตูผลักประตูเออ นี่อันนี้ก็ถือว่ามีการ setting เยอะพอสมควร นะครับ นี่ปึ๊บแล้วผมกด next ครับ พอกด next เสร็จตอนนี้กด start ก่อนนะครับพอกด start เสร็จแล้ว นี่ อ่าวางทับอีกทีนึง จะเห็นว่ามันจะเริ่มเพิ่มสีไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพิ่มไปแล้วครับหนึ่งรายชื่อของผมถัดมาในส่วนของตัวการ์ดครับวิธีการเพิ่มการ์ดก็บอกเลยครับว่าจะเพิ่มการ์ดของใครอ่าผมก็เพิ่มตัวเองนั่นแหละฮะ นี่แล้วมันก็บอกว่า connect with place the card นี่ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับใช้งานเรียบร้อยตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวล็อกเนี่ยมันจะล็อกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดผม unlock มัน นี่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า passcode กับ e-key นะครับซึ่ง e-key จะเป็นตัวดอกแม่กุญแจขันสำรองนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ผมมาใช้ตัวที่เป็น passcode นะครับคุณจะต้อง generate ออกมาทำเหมือนเพิ่มลายนิ้วมือเลยครับกด generate ด้านล่างสมมติว่าผมตั้ง passcode ให้ตัวเองก็จะเห็นว่ามันจะมี passcode ตัวนี้มาและจะมีให้คุณกดแชร์ไปหาใครก็ได้มันก็จะมีส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล หรืออื่นๆนะครับเดี๋ยวพอสิบวินะฮะตัวนี้มันก็จะเด้งออกมาเองเพราะว่าผมตั้งเอาไว้แล้วว่าให้มันน่ะทำการล็อกประตูบ้านทุกๆสิบวิเสร็จแล้วไม่พอเอาการ์ดแตะ โอ้เร็วมากครับถือว่าเร็วมากๆนะครับคราวนี้ลองสแกนลายนิ้วมือนะเมื่อกี้ผมเพิ่มลายนิ้วมือตัวเองเข้าไปแล้ว เฮ้ย เจ๋งอะซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าพอเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเนี่ยไอตัวรูปกระดิ่งเนี่ยหมายถึงว่าคนข้างนอกจะเข้ามาเนี่ยกดออดเรียกคนข้างในได้นะครับ โอ้โหดังอยู่นะ ทีนี้เวลาคนที่อยู่ในบ้านนะครับเวลาจะออกจากบ้านนะจะออกยังไงกดปุ่มเล็กๆตรงนี้ข้างๆยังมีปุ่มอยู่นะดูให้ดีนะครับกด unlock แล้วหรือจะหมุนตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ได้เลยเหมือนกันตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราบิด manual นะตัวนี้มันจะไม่ล็อกคือจะเปิดยาวเลยนะครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ยมันไว้ทำอะไรเออใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะไอ้ตัวก้านปิดที่มันเหนียวๆตึงๆตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรอันนี้ผมไม่ทราบ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคโดยละเอียดกันนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองทำการติดตั้งที่ประตูจริงๆกันอีกทีนะครับในส่วนของสเปคนะครับเจ้าตัวนี้นะครับรุ่นนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับชื่อว่าโมเดล จี สี่ ศูนย์ ศูนย์ เอส Door Lock นะครับมีวัสดุอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานป้องกันสนิมขนาดของตัวเครื่องนะครับจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรจะเป็นรุ่นที่มีเขี้ยวสองชั้นนะครับทำให้ล็อกแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วเหมาะสำหรับบานเลื่อนคู่หรือบานประตูที่เป็นแบบชนกลางบานเลื่อนเดี่ยวหรือแบบชนริม บานสวิงและก็บานเปิดทุกชนิดที่เป็นประตูกระจกและขอบอลูมิเนียมนะครับก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะแปะจากตัวกระจกโดยตรงหรือว่าจะแปะจากตัวเฟรมนั่นเองนะครับปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือรองรับสูงสุดมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลายนิ้วมือครับคีย์การ์ดหรือ smart key ปกป้องการ Copy ได้ถึง สิบสามจุดห้าหก เมกะเฮิรตซ์ รองรับสูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยใบมือถือสามารถใช้แอป ที ที Lock เพื่อทำการเปิดล็อกด้วยมือถือผ่านสัญญาณบลูทูธได้การใช้แบบรหัส รองรับได้มากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบรหัสครับกรณีฉุกเฉินถ้าแบตเตอรี่ของตัวเครื่องหมดสามารถเสียบ ยู เอส บี หรือ Power Bank เพื่อทำการชาร์จไฟให้มีไฟกลับมาและทำการปลดล็อกการใช้ถ่าน เอ เอ ซึ่งปลดล็อกได้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ครั้งถ้าเปิดปิดกันเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อวันก็จะใช้งานได้มากกว่า หนึ่ง ปีนั่นเองครับ Setting ผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลบลายนิ้วมือการ์ดการเพิ่มรหัสเราสามารถใช้งานกับพวก Google Home Alexa โดยการเพิ่ม Gateway Wi-Fi ส่ง e-key จากที่ไหนก็ได้นะครับทำให้เพื่อนๆที่มาบ้านสามารถเปิดประตูผ่านแอปพลิเคชันได้ ดูประวัติการเข้าว่า User ไหนเข้าโดยใช้วิธีการไหนตั้งรหัสผ่านจากที่ไหนก็ได้กำหนดวันเวลาใช้งานได้ตั้งค่ารหัสแบบ one time password ก็จะสามารถใช้ password ได้แค่ครั้งเดียวครับ สามารถส่ง Authorize Admin นะครับ ให้เครื่องอื่นๆใช้งานได้ไม่จำกัดครับเอาละครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทำการติดตั้งนะครับที่ประตูของออฟฟิศของเราจริงๆกันดูนะครับแล้วออกมาเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีน็อตยาวๆอย่างนี้มาให้ตอนแรกก็ดูเหมือนจะยาวนะซึ่งเขาจะบากไว้ให้นะกรณีเผื่อเราจะต้องตัดทิ้งถ้าประตูเราสั้นผมก็จะใช้วิธีการยึดน็อตข้ามไปซึ่งตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอามา guideline นะครับแล้วก็จะเห็นว่าขยับตำแหน่งเครื่องให้เหมาะสมนะครับให้ตรงแล้วก็เจาะรูน็อตนะครับหรือเอาปากกาเมจิกก็ได้มาแต้มเพื่อที่จะเจาะรูนะมันจะได้พอดีเป๊ะก็แปะเลย นี่แบบนี้ ก็เจาะเลยค่ะ อ่าหลังจากที่เรานะครับทำการติดตั้งตัวนี้กับสายแพรนะเชื่อมต่อให้เรียบร้อยเช็คความแข็งแรงถูกต้องขันน็อตสี่ตัวให้เรียบร้อยตัวนี้จะเป็นเหล็กก้านยืดๆนะครับต้องคว้ารูตัวนี้ให้ใหญ่กว่าเล็กน้อยแล้วทำการแหย่เข้าไปแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวจากทางนู้นออกมา เสียก็ไปตรงๆนะครับ เอาแล้วนี่ร้อยมาให้ได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมคราวนี้เราจะต้องเอาน็อตมายึดตรงนี้นะครับบนกับล่างเอาไว้ก่อนเลยครับขันน็อตเข้าไปก่อนเลยคร่าวๆ ในขณะเดียวกันตัวบนก็เช่นเดียวกันนะครับก็แหย่เข้าไปครับแบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตครับ ครับโอเคเข้าไปให้ได้แบบนี้แล้วก็ทำการยึดน็อตครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นนะครับว่าตัวเฟรมประตูแต่ละคนจะกว้างหนาไม่เท่ากันนะผมวัดแล้วผมตัดข้อที่มันเป็นขอดขอดออกสองอันเลยนะสายแพรจะต้องห้อยออกมาแบบนี้อ่าอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าลืมสีฟ้าต้องอยู่ด้านบนเวลาเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีกล่องเนาะจะมีตัวกล่องแล้วจะมีตัวที่เป็นบานพับของสายแพรอยู่สองอันต้องง้างตัวบานพับขึ้นแบบนี้นะครับถึงจะใช้งานได้นะครับเป็นตัวที่เราจะต้องทำการสอดซึ่งต้องสีฟ้าสอดเข้าด้วยนะ เนี่ยสีฟ้าสอดเข้าแบบนี้นะครับพอมันเข้าไปเสร็จแล้วนะครับมันจะเข้าไปประมาณนึงก็ให้พับบานพับลงครับ บานพับตัวนี้ก็จะล็อกตรงนี้เราต้องเอาสกอตเทปของเขาอันเดิมนะครับแปะค่อมแผงวงจรไว้เลยเพื่อไม่ให้มันหลุดหายนั่นเองครับ เสร็จแล้วกลับด้านแล้วก็มาประกบเข้าไปแบบนี้เลย ก็จะปิดแบบนี้นั่นเองครับเสร็จแล้วก็จะเอาน็อตมายึดด้านข้างสี่ตัวนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะเอาน็อตเข้ามาขันนะครับ อ่าตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเครื่องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ ทั้งหมดสี่ก้อนนะครับ เป็นถ่านชาร์จก็ดีนะครับประหยัดเอามาชาร์จได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ถ่าน alkaline ก็ไม่ว่ากันนะฮะ อ่า test ระบบแล้วมาดูกันคราวนี้เวลาเพื่อนๆจะเข้าไปใช้งานนะครับใช้นิ้วที่เรา register ไว้แตะลงไปถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าถูกตำแหน่งนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าผิดตำแหน่งอาจจะผิดนิ้วนะครับหรืออาจจะคนละตำแหน่งกัน อ่าประมาณนี้โอเค มาปึ๊บมาตอนนี้ นี่เดี๋ยวผมไกด์ขีด ทีนี้ก็คือตำแหน่งของรูรูจากตัวเครื่องเดิม ตัวเครื่องเดิมขอบนี้ อ่าทีนี้มันจะประมาณนี้ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวประตูอัตโนมัติซึ่งอย่างที่บอกนะครับในระหว่างที่คุณจะทำการติดตั้งกรุณาตรวจสอบเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนเพราะถ้าเกิดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้โอ้โหอันนี้ผมบอกเลยนะงานหยาบเลยเพราะฉะนั้นแต่ละขั้นตอนก็อาจจะต้องใช้ความรู้ประสบการณ์เชิงช่างนิดหน่อยนะในสายพ่อบ้าน ดี ไอ วาย เนี่ยผมมั่นใจว่าทำได้อยู่แล้วอุปกรณ์ก็ใช้พื้นฐานนะครับแต่ว่าจะมีที่ยากหน่อยก็คือการเจาะหรือการคว้านประตูแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากเจาะแบบนี้นะครับแล้วรู้สึกยุ่งยากเนี่ยมันจะมีบานประกบนะแต่ขอบเฟรมประตูมันต้องเท่ากันนะอันนี้ช่วยได้อันที่สองก็คือถ้าใครที่มีน็อตแล้วมันยาวกว่าขอบประตูอันนี้ต้องไปใช้ลูกหนูตัดเนาะก็ให้ช่างแถวบ้านทำก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเองก็ได้ไม่ว่ากันตอนนี้ก็เห็นว่าทำออกมาสวยงามเรียบร้อยอาจจะมีรอยถลอกถลอกนิดหน่อยนะช่างหัวมันเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนจุใจไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องล็อกประตูอัตโนมัติตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เพิ่มลายนิ้วมือการจัดการต่างๆการตั้งค่ามีครบมากๆเจ้าตัวนี้เนี่ยยังตั้งรหัสนะครับในเรื่องของการปลดล็อกแก้ไขเรื่องต่างๆเนี่ยโอ้โหครบถ้วนทุกประเด็นจริงครับในส่วนของการเข้าไปใช้เมนูเนี่ยถือว่าครบถ้วนหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวนี้ยังเข้าข้างจะติดตั้งง่ายสำหรับผมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ช่างก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆที่ลองใช้งานดูก็ถือว่าปลดล็อกรวดเร็ววัสดุแข็งแรงทนทานแล้วก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเหมาะสมกับราคานะแต่แค่ว่ามันอาจจะต้องไปดู functional ในเรื่องของการเข้าและออกด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเข้าเนี่ยมันจะรู้ครับแต่เวลาออกมันจะไม่รู้แค่นั้นเองสำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับใครเคยติดตั้งแล้วใครซื้อตามไปแล้วใครใช้งานแล้วเป็นอย่างไรมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย